ัสดีค่ะฉันชื่อออยค่ะฉันเป็นเด็กสาวทางจังหวัดคนหนึ่งซึ่งก็มาตามหาความฝันหลายหลายคนก็คงเป็นเช่นกันนะคะเพราะว่าใครๆก็อยากจะมีนลในความยากจนกันทั้งนั้นต่างคนก็ถัางดิโดนธรมาหากินและก็ทำงานเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีกินมีใช้และก็มีทุกๆอย่าง ถ้าเกิดว่าเรามีเงินแล้วสามารถซื้อความสูงได้ทุกอย่างออยก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความต้องการเช่นนั้นและตอนนี้ออยได้เข้ามาหนุหนดวงละเมื่อออยได้เรียนหนังสืงจอจบออยนั้นเรี<ม>ยนจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเองค่ะอยากจะเรียนหนังสือต่อห้กับเขาแต่ก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าทางบ้านไม่ค่อยมีและก็ฐา,านะยากจนค่ะ ออจ,จึงตัดสินใจเข้ามือกรุงแล้วก็มาหางานทำและออาได้เห็นไฟติดประกาศรับสมัครพนักงานพอยจึงเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปสมัครงานนั้นทันทีคั้งที่ยังไม่รู้เลยว่างานที่เขาจุดไฟรับสมัครนัน้นมันเป็นงานอะไรแต่ออนก็ไม่คิดอะไรมากงานอะไรก็ช่างทำแล้วได้เงินพอ ก็ทำค่ะและก็เป็นง,งานที่สิจิตริบด้วยสภาพตอนที่อ้อยเข้าเมืองหลวมใบมัแล้วก็เดินเข้าไปสมัครงานรวมมุกจิเลยค่ะเพราะว่าคนบ้านนอกก็ไม่รู้จักแต่งตัวและอีกอย่างเข้าไม,มีเงินงื้อเสื้อผ้าดูดีอ้อยก็ใส่เสื้อยืดกับเกลีแล้วก็กระเกียมดีเข้าไปสมัครงานและก็โดนสายตาทุกคนนั้นมองมาเหมือนกับว่า ออยเป็นตัวประหลาดแบบนั้นะค่ะร้าน,นที่ออยสมัครนั้นเป็นเด็กเสืร์ซึ่งก็เป็นร้านอาหารชื่อดังในย่านแห่งนี้ค่ะและออยหันเป็นมองเด็กเสืร์แต่ละคนนั้นมีแต่คนหน้าตาดีๆและก็แต่งตัวดีๆกันเท่านั้นเลยค่ะหันกลับมาลงสภาพตัวเองออยก็ยังอายเช่นกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอายไม่กล้าเข้ามาเดินสมชคระออยก็คงจะไม่ได้งานและก็คงจะไม่มีวันนี้ค่ะ และออยตัดสินใจเดินเข้าไปสมัครโดยที่ไม่แคร์สายตาคนที่มองมาคนที่สัมภาษณ์งานนั้นตอนแรกออยก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้เขาเป็นผู้ชายค่ะมีอายุเยอะหน่อยหนึ่งและคนแถวนี้เขาเรียกว่าเสียเปกค่ะเสียเปกนั้นมีธุกรกิจหลายอย่างรวมทั้งร้านอาหารแห่งนี้ด้วยค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้เป็นผงคาราโอเกะนะคะ,ะคนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติและก็คนที่มีเงินกันเท่านั้นค่ะและก็เด็กเสิร์ฟนั้นก็ได้ทิปดีๆกันเท่านั้นเราว่าลูกค้าร้านอาหารแห่งนี้มีแต่คนรวยนะัหนักกันเท่งนั้นเลยค่ะและคอยกระถูกเรียกสัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้ไม่กี่คำและเสียบเองก็ทำท่าเหมือนว่า ไม่อยากจะรับออยทำงานออยจึงตัดสินใจพูดกับเสียว่าอยากจะให้ออยทำอะไรออยยินดีทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นล้างห้องน้ำล้างถ้วยล้างชามขัดรดขัดนี่หรือว่าให้ไปทำงานอะไรก็ออยก็ยอมรับค่ะขอแต่ว่าให้ทำงานที่นี่เถอะนะคะเพราะออยนั้นอยากจะทำงานที่นี่เหลือเกินค่ะและอีกอย่าง ออยก็อยากจะมีเงินส่งใหกับทางบ้านค่ะตอนแรกเสียนั้นทำท่ามไม่อยากจะรับออยค่ะแต่ทำยังไงไม่รู้อาจจะทำความรื้อของออยไม่ได้ชึนตัดสินใจรับออยทำงานและวันรุ่งขึ้นออยก็แต่งตัวเข้าทำงานค่ะซึ่งเป็นชุดฟอร์มของร้านอาหารแห่งนี้และออยก็ได้มารู้จักพี่ที่ทำงานที่นี่จะดีกันทุกคนค่ะและก็รู้จักพี่สาวคนหนึ่งเธอชื่อแคท เธอเป็นคนที่นิสัยดีและก็เป็นคนจังหวะเดียวกันกับออยและก็เข้าใจหัวอ,อกของออยค่ะพี่สาวคนนี้ช่วยออยทุกอย่างตอนนี้ออยทํางานอยู่ที่ร้านอาหารได้เป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วการแต่งตัวการแต่งหน้าแต่งกายก็มีแค่พี่แคทนี่แหละค่ะที่สอนออยแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวให้เต็มจนอตอนนี้หน้าตาของออยก็เริ่มที่จะสดใสมากขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนออยก็เป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วหุ่นของออยก็ดีอยู่เช่นกันค่ะเพียงแต่ว่าทางบันดกนะคะก็บอกอแบบนิดนึงและก็ไม่รู้จักการแต่งตัวตอนนี้พี่แคปสอนออยทุกอย่างเลยคะ่ะและออยก็ดูดีมากขึ้นตอนแรกเสียแป๊กจะให้ออยทํางานเป็นพนักงานล้างจานค่ะอยู่ที่หลังร้านแต่พอเห็นสภาพของออยเป็นแบบนี้แล้วเสียเป่กก็เปลียนใจ พอเป็นเด็กเสือวันนี้เป็นวันแรกที่ออยนั้นได้ทำงานเป็นเด็กเส์ออย่างเต็มตัวค่ะและทิปออยก็ได้เยอะที่สุดกว่าเพื่อนอีกนะคะและคืนที่สองก็มีคนเข้ามาติดใจออยอีกครั้งค่ะและเรียกออยไปนั่งพูดคุยด้วยซึ่งทุกคนนั้นก็พากันอยากจะให้ออยไปนั่งพูดคุยด้วยแขกแต่ละโต๊ะมีความต้องการออยกันทั้งนั้นเลยค่ะ และอยู่ๆเสียงเ๊กก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับสั่งออยว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องทํางานเป็นเด็กเสิรอีกแล้วนะซึ่งออยก็ตกใจนะคะเพราะว่าออยกําลังทํางานได้ดีเลยค่ะและก็ทิ่ทดีๆกันทั้งนั้นความหวังของออยที่อยากจะมีเงินเยอะๆส่งไปให้กับทางบ้านเพื่อที่จะสร้างบ้านมีบ้านมีรถแต่มันก็ฟันสลายไปค่ะ ออยจึงตัดสินใจถามเสียเล็กว่าทำไมหรอคะเสียออยทำหน้าที่ไม่ดีตรงไหนหรอคะเสียก็ได้แต่ยิ้มและก็พูดกับออยว่าไม่ใช่ว่าทำหน้าที่ไม่ดีทำดีด้วยแหละแต่มีแต่คนสนใจออยแค่นั้นเสียพูดแบบนี้ออยก็ยังคิดไม่ถึงนะคะว่าความรู้สึกของเสียตอนนั้นเป็นเช่นไรออยก็ทำหน้างง,ง ก็ออยทําหน้าที่ดีแล้วทําไมไม่ให้ออยทาต่อล่ะคะคนอะไรจะใส่ซื่อซะขนาดนี้ไม่ทันคนหลอกแบบนี้นะ่ะอะบอกตรงๆก็ได้เสียหึงะอะไรนะคะเสียเสียหึงออยหรอคะเสียพูดเล่นใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเสียไม่ให้ออยทํางานเด็กเสิร์ฟแล้วจะให้ออยทํางานที่ไหนหล่ะคะเสียกลับไปล้างจานอีกเช่นเดิมใช่ไหมคะป่า จะให้ไปล้างจานละ่ะแล้วไม่ให้ล้างจานไม่ให้เสิร์ฟอาหารแล้วจะให้ออยทําอะไรหรอคะอย่าบอกนะคะว่าให้ออยไปขัดห้องน้าอย่ารู้จริงหรอะมาใกล้ใลนีดสิเดี๋ยวเสียจะบอกให้เดเข้ามาใกล้ใกล้สิกลัวอะไรฉันไม่กัดหลองนาหลังจากนั้นเสียก็ได้จับผมของออยแล้วก็เอาผมของออยนั้น ไปหอมแล้วก็พูดขึ้นมาว่า mm hmm. เธอนี่เองตัวดีๆกระสวนไม่ใช่เล่นนะเนี่ยมีแต่เสียเสี่ยอยากจะจีบเธอกันทั้งนั้นและมือของเสีย่ยกอไม่อยู่นิ่งซุกซนตามร่างกายของออยไปไปมาๆเท่านี้ออยก็รู้แล้วล่ะว่าเสียนั้นต้องการอะไรเพราะว่าออยก็โตแล้วไม่ใช่ว่าอยู่บ้านนอก แล้วจะไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเรื่องแบบนี้ใครๆก็รู้กันในเมื่อเสีย่ยต้องการแบบนั้นออยก็ไม่ได้ตัวอะไรมากนะักก็ธรรมดาล่ะค่ะเพราะว่าใครๆก็อยากที่มีคนใช้กันทั้งนั้นคืนนั้นโออยก็ไม่ลงทํางานอีกเลยค่ะเพราะว่าเสียจะให้ออยทั้งคืนจนสว่างเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเรื่องแบบนี้ออยยังไม่เคยมีประสบการณ์ เสียสอนออยแค่คงเดียวแค่นั้นเองนละคะ่ะครั้งต่อไปไม่ต้องสอนออยจัดการให้และถ้าไร่คืนนั้นเป็นต้นมาออยที่ได้มอบความสุขให้กับเสียโดยที่เสียนั้นประทับใจในตัวของอยอยมากที่สุดค่ะตอนนี้ออยสบายเลยค่ะที่ทําให้เสียมีความสุขและก็เสียพอใจค่ะไม่ว่าออยอยากจะได้อะไรออยก็ได้เสียให้ทุกอย่างเลยค่ะทางบ้าน ทางรถเงินใช้เอาไว้ซื้อของเป็นเองตอนนี้ออยก็ได้สนใจทุกอย่างแล้วค่ะรวมทั้งมีเงินส่งให้กับทางบ้านให้พ่อแม่ได้ทําบ้านและก็อยู่อย่างสบายแค่นี้ออยก็มีความสุขมากแล้วค่ะถือว่าออยเป็นผู้ที่โชคดีก็ว่าได้นะคะเพราะว่าน้อยนักน้อยหนาที่เข้ามาทํางานแล้วก็จะเจอแบบนี้อุลบอกไปนะคะว่าเสีย ยังไม่มีครอบครัวค่ะโอ,อยก็เลยเล่นด้วยถึงตอนนี้แล้วทุกคนก็รู้ค่ะว่าโอ,อยกับเสี่ยงั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรและเสี่ยเ็กก็ได้ยกยก่องออยออกแด้ออกตาค่ะและออยก็ได้ไปเรียนศึกษาต่อในภาคพ,พิเศษเรียนเฉพาะประทัติพิเอน้นค่ะและก็กลับมาดูรลกคิจการร้านอาหารช่วยขับเสีย่ย ออยก็ไม่ค,คิดมาก่อนว่าจากเด็กบ้านนอกจะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารดังๆในย่านเมืองหลวงแห่งนี้ก็ต้องขอ,ขอบคุณที่เสียนั้นในโอกาสนี้ให้กับออยค่ะถึงแม้ว่าออยจะเป็นคนบ้านนอกแล้วได้ดีอยู่ที่เมืองหลวงแต่ออยก็ไม่เคยลืมควาพื้ของตัวเองนะคะสิ่งที่เสียติดใจในตัวออยไม่ใช่เฉพาะเรื่องบทเรียงแค่นั้นนะคะ แต่ว่าออยนั้นอยากเป็นแม่เสียเรือนทำกับข้าวให้เสียคานอยู่เป็นประจำค่ะสิ่งสำคัญสำหรับครอบครัวถ้าเกิดว่าอยู่และมีความสุขนั่นก็คือการที่เราสองคนดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและก็การทำตัวเป็นแม่เสีเรือนที่ดีห้ามขัดตกบกพร่องนี่ก็คือสิ่งนัดใจสำหรับผู้ชายทุกๆคนค่ะจบแล้วนะคะแอดมินก็นำรูปค่ะ พื้นบ้านของภาคอีสานนะคะถึงไม้ว่าจะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่ก็เต็มไปด้วยความอร่อยนะคะแค่น้ำจิ้มกับผักลวกแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะคะอสี FC ที่น่ารักทุกท่านขอบขคอุณ